ดูการขันท่อหรือการขันหน้าแปลนกันครับว่าต้องทำยังไงมีอุปกรณ์อะไรบ้างกติกาเป็นยังไงนะครับ การขันหน้าแปลนตัวนี้นะ เขาให้เวลาขันเข้า4นาทีแล้วก็ขันออก3นาทีนะครับมาดูขั้นตอนกันก่อนการขันท่อแบบนี้นะครับ นี่มันก็จะมีหน้าแปลนที่เป็น4รูแบบนี้นะครับ การขันให้ขันจุดที่1ตรงนี้จุดที่2ตรงนี้ก็คือตรงข้ามกัน แล้วก็มาที่3แล้วก็ที่4ตรงข้ามกันแบบนี้นะครับไม่ต้องขันเรียงกันแบบนี้ นะให้ขันวิธี1 2 3 4ตามตัวอย่าง ก็คือวิธีขันที่ถูกต้องนะครับให้ขันประกอบรูปร่างออกมาเป็นแบบนี้อุปกรณ์ที่ใช้มีอะไรบ้าง นะเขาก็จะให้หน้าแปลนมา2ตัวนะครับตัวนี้2ตัวแล้วก็ตัวนี้คือปะเก็นยางนะให้มา1อันนะครับแล้วก็น็อตตัวผู้น็อตตัวเมียอย่างละ4นะครับแล้วก็ แหวนอีแปะหรือแหวนปีกนกเนี่ยให้มา8ตัวนะครับใส่ฝั่งละ1ตัวแล้วก็ประแจ ให้มา2อัน อาจจะเป็นประแจเลื่อนด้วยประแจแบบนี้ด้วยแล้วก็เวอร์เนียร์นะครับ อันนี้คืออุปกรณ์ที่เราต้องใช้มาดูวิธีการขันน็อตนะขันยังไง นี่คืออุปกรณ์ของเรานะครับมีตัวนี้2อันตัวนี้8อันตัวนี้อย่างละ4แล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้พี่นัทจะใช้ เป็น2อันแบบนี้แต่ที่แตกต่างกันนะแต่ในห้องสอบไม่รู้ว่าจะให้ตัวนี้ทั้ง2อันหรือตัวนี้ทั้ง2อันหรือแบบนี้ ก็เป็นได้นะครับทีนี้การจับเวลา4นาทีพี่นัทลองดูแล้วว่าเมื่อกี้เนี่ยทำไม่เร็วมากแล้วก็ไม่ต้องรีบมากก็ยังได้ประมาณสัก2นาทีก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับให้ขันน็อต พี่นัทก็จะเริ่มจากการ เอาแหวนเข้าไปก่อนแล้วกันนะครับแหวนเข้าไปก่อนนะ แหวนเข้าไปนี่ก่อน ร้อยแหวนก่อนแล้วกันนะครับแล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะอันนี้คือสูตรพี่นัทนะครับหลังจากนั้นพี่นัทก็จะ เสียบน็อตก่อนนะครับ โอเคแล้วก็อย่างนี้เลยนะหลังจากนี้ก็เอาปากเกนใส่ พี่นัทก็จะเอาแหวน ตัวปานหรือว่าหน้าแปลนนี้ลงไปเลยนะครับแล้วก็ นี่ดูความรวดเร็วนะ การขันก็เอาให้น็อตมันเข้าไปแน่นๆสักนิดนึงเดี๋ยวเราค่อยใช้ ประแจนะครับแค่นี้พอนะครับทีนี้ในตัวอย่างเขาบอกว่าให้เรา วัด ความอะไรนะเยื้องมันเยื้องกันไหมนะครับมาดูการเยื้องกันไหมมันก็ไม่เยื้องนะครับเห็นไหมมันสนิทกันนะครับแต่ถ้ามีอันไหนอันนึงสูงกว่ามันก็จะเป็นแบบเหลื่อมๆกันนะครับอย่างเช่นมันก็จะมีอันนึงที่แตะและอันนึงที่ไม่แตะอย่างเงี้ยครับแต่ถ้ามันตรงกันมันก็คือแตะทั้งได้ทั้งสองแบบนี้นะ อันนี้เรามองแค่สายตาก็ได้ไม่ต้องใช้อันนี้ก็ รู้นะครับทีนี้การขัน ก็ขันทีละอัน จุดนี้มาจุดนี้ ก็คือฝั่งตรงข้ามกัน จุดนี้มาจุดนี้นะครับ จุดนี้เสร็จมาจุดตรงข้าม จุดนี้เสร็จมาจุดตรงข้ามหรือขันไม่มีอะไรยากก็จับ ก็ขันตามความถนัดของคนเลยนะครับ จึ๊บ ไม่รู้ว่ากี่นาทีแล้วตอนนี้ขันฝั่งนี้เสร็จแล้วก็ฝั่งตรงข้ามมาเลยนะครับ ฝั่งตรงข้ามขันเสร็จพอตึงมือนะ พอตึงมือก็พอแล้วนะครับ ล็อก ล็อกปึ๊บ ตึงมือแล้ว จึ๊บ จึ๊บพอแล้วนะครับ ถ้าถูกต้องมันจะต้องตรงแบบนี้ครับ เนี่ยต้องไม่ต้องมีความเหลื่อมเห็นไหมมันจะไม่มีช่องนะครับ หรือที่ในตัวอย่างเขาวัดแบบนี้เนาะ ก็จะเห็นว่ามันสนิทกันทั้งสองฝั่งเห็นไหม เนี่ยไม่สนิทไม่เหมือนเมื่อกี้ละนะครับ แค่นี้ก็เสร็จในการขันละ นี่คือตรวจสอบเสร็จให้ทำให้เสร็จภายใน 4 นาทีแบบนี้นะครับ ต่อไปการขันออกให้เวลา 3 นาที 3 นาทีขันออกไม่น่าจะยากอะไรนะครับ ก็ขันออกเป็นปกติ แล้วก็จะล็อกไว้ ได้แค่นี้เราก็หมุนมาได้เลยนะครับ เสร็จแล้วแค่นี้เองนะครับ แล้วก็ยกมือรอเขามาตรวจสอบนะครับ แค่นี้